เขาหมอจอครับ
ครูบาฝันวานเมื่อก่อนครูบาฝันเพิ่นไปบอกมันเพิ่นว่าโอ้ยานบ่ได้ไปอยู่ดอกว่าซั่นว่า บ่มีรถว่าซั่นว่า
อืม
ครูบาบอกโอ้ บอกคนขับไว้ว่าวันเสาร์อาทิตย์นะวันอาทิตย์ มาฮอดวันเมื่อวานนี่เพิ่นว่าไข้ว่า มื้อนี้ครูบาว่าฮอดมันยากแท้กูขับไปเองก็น่าบ่เคยขับรถมันเป็นจังไดวะ <laughs> ครูบาใจให้นะ ว่าสิขับมาเองเด้บ่เคยขับก็สิขับเบิ่งว่ะ มันเกิดมาได้จบเจือไหม
สิบ่มีศูนย์ซะบ่เนาะบาดนี้ <laughs> เอามีอีหลีตัวละศูนย์พี่น้อง
มันก็มีอยู่เด้
<laughs> ผู้บาทศูนย์พี่น้อง
บัดนี้ครูบาฝันเพิ่นว่า ถ้าความฝันนี่ ชุดก่อนครูบาก็ฝันแบบนี้ล่ะ ก่อนสิมาก็ มันมันนานมาน่ะแหม บ่แม่นว่าเฉยกันมาโลดเด้อครูบานี่มันมีมันต้องหาเวลาไหม ครูบาฝันเพิ่นไปอันนี้ล่ะ ไปใส่บาตรสองคนไปใส่บาตร ใส่ใส่ไปเอายะเอาสองอย่างใส่สองอย่างใส่อยู่หั่นนะ ถ้าครูบาสิเปว่าจังได๋ครูบาว่า มียิ่งสอง ว่าก็เลยมามาขอมาขอตรงนั้น มาเห็นเลขสองศูนย์ที่เจ้ามาเลย เมื่อนี้บ่มียุงนี่เปรตอยู่ <laughs> มาชุดก่อนยุงหลายหลาย มันตื่นเขาเจตังนี่บ่ <laughs> ถ่ายยูทูบ
ขึ้นเสียตังค์
ก็ครูบาเห็นสองศูนย์นี่แหมเห็นสองศูนย์เท่านั้นเด้บ่ได้เห็นตัวอื่น
เอาคือเห็น ครูบาคือสัตว์แต่เลขแปดไหม
เรื่องว่ามันออกเมื่อกี้น่ะ
คือครูบาว่า ครูบาสัตว์สัตว์ครูเปะเลขแปดค่ะ
เลขครูบานี่เห็นแปดศูนย์ล่างแต่ว่าเลขสองมันสิอยู่กลางหั่น
เอาเจ๊ตังก็เห็นเลขแปด
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเลยว่า
นะพี่น้อง
ศูนย์เก้าเด้อว่าซั่นผู้ชายผู้เพิ่นไปรับแล้วเว้า
อืม
ครูบาก็เลยว่าเอ๊ะ
เบิ่งกันเด้อ
เสี่ยงเสี่ยงมาไหม เสี่ยงมา บัดนี้
เอฟ ซีดูนะคะว่าเห็นเป็นตัวไหน
ยามยามมื้อเช้าครูบาสิฝัน
ฟังความฝันครูบาแล้วกันครับผม
เมื่อวานนี่ครูบาฝันเลยฝันว่า
ฟังฟัง
มียิงไปบอก
ไปถอยกันข้าว
ที่เรียกผู้ชายไปบอกว่า
นุ่งจับเขา
โอ้เป็นนางเล่นไพ่ครูบาเบิ่ง เป็นนางเล่นไพ่ ผู้ชายอยู่นี่แหละผู้คนเคยไปหา เพิ่นว่าโอ้ย ตานี่เขากินเขาปอกแปดเพิ่นว่าเขาได้แปดบาทเพิ่นว่า ครูบาว่าแปลว่าจังไหนเนาะแปดบาทครูบาว่า บาทนี้แม่ยิงไปบอกบาทนี้มือใหม่ได้มือใหม่ได้บ่แม่นมือเดียวกันเด้ แม่ยิงไปบอกยามมื้อเช้าเด้ครูบามาแต่บิณฑบาตครูบาย่างไกลครูบาเมื่อยนะ สิบเอ็ดกิโลย่างออกไปเข้ามายี่สิบสองกิโล
จ้า
ย่างนั่น ครูบาก็เลย <laughs> แม่ยิงมาบอกโอ้ยว่าซั่นว่าเบิ่งไปคักแน่ยังแปดศูนย์ซื้อแม่มันโลดว่าซั่นวะว่าเอาสิแม่
อืมในความฝันบ่ครับ
เมื่อวานนี่ บาดนี้ฝันแม่ยิงบอกอีกได้บาดนี้
จ้า
เว้านี่เจ้าของซื้อแล้วเด้ผู้เว้านี่ซื้อก่อนแล้ว มื้อเช้าซื้อแล้วว่าถอเรือใจแหงงวดเมื่อกี้
เหลือใจงวดว่าหันบ่
ไปฝัน
ซื้อแล้ว
ครูบาฝันตั้งแต่ต่องวดไปได้ฝันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
อื
จะเรียกบอกศูนย์เก้า
ม
ศูนย์เก้าครูบาบ่ซื้อเลย เพราะว่าฝันแปดศูนย์ฝันคนบอก บัดนี้เพิ่นมาบอกสามตัวเพิ่นบอก โดดๆเลย
จ้ะ
ผู้แม่ยิงเนี่ยไปบอกกับผู้ผู้ชาย
อืม
สองสามสี่เราว่าสิละซื้อรถกูว่าก็โหสองสามสี่มื้อเช้านี่หมดพันหนึ่งจะว่าตัวใจเพิ่นเว้ย สามแม่นี่นะตู้น้อย
พี่ผู้พี่ผู้ไปซื้อ
เจ้าน่ะก็ห้าร้อยเจ้านี่ก็ห้าร้อย มาบินบาทซื้อเลยครูบาเจ้าทั้งบินบาททั้งให้พรจกเงินซื้อเลย ก็เจ้าบ่ก็เจ้าบ่เว้าครูบาได้บ้านเพราะว่ามีแต่ครูบาให้เลข
จ้ะ
พระทั้งอื่นเพิ่นเพิ่นมีแต่ด่าเขาว่า
จ้ะ
นะครูบาจกซื้อพร้อมเลยครูบา เอาเขียนให้พร้อมที่นี่นี่ซื้อตามครูบาบอกด้วยว่า
ทางอื่น
ครูบาซื้อแปดศูนย์ล่างแล้วก็สองสามสี่บน บ่มีบ่มีคูณพร้อม
ครูบาอารมณ์ดีเนาะ
ถ้าออกสามสี่ล่างก็บ่ต้องกินหยังนะ แปดศูนย์ออกว่า มันมีผู้หนึงมาบอกนั่นมันยิงคือสองแปดศูนย์ผมมาว่าตัดกันครูบาเลยบ่เอากูต้องเอาแปดศูนย์ครูบาว่า
นี่กันนี้ก็ยังมาได้สองแปดศูนย์คือเก่าเพิ่นฝันก็ยังคือเก่า
แต่ครูบานั่นซื้อไว้แล้วเมื่อเช้าก่อนสิมาครูบามั่นใจแล้วนะเพราะว่าสิมาเมื่อวานบ่ได้มามันอุปเกิด
จ้ะ
มันเป็นแปดศูนย์เด้คุณเนาะเพิ่นให้
อุปจัก
เกือบ
แปดศูนย์มันถึงสองศูนย์
ซื้อไว้เท่าใดคะครูบา
แสดงว่าดวงสมพงษ์เฮาสิมามื้อหนึง
ฮะ ห้วยเจ้า เขาเต็มเท่าไรอัดมันเท่านั้นแล้วเขาเต็มตัวละสองร้อยครูบาก็ซื้อเจ้าละสองร้อยคือกัน
เราว่าสิมาก่อนก็ยังได้
อ่ะ
นี่ผู้ไปซื้อให้เมื่อเช้าตัวให้หยัง
ผมก็สิอัดคือกันแล้วว่าซั่นน่ะ
เต็มเท่าใดอัดหมดเท่านั้นเลยบ่ค่ะ
ฮะ ห้วยเจ้าละสองร้อยก็เต็มเจ้าสองร้อยเอาก้อนหมูก้อนมา
มีจักเจ้าเอาเบิด
เขาเต็มสองร้อย
แต่ก่อนเอาก่อนมันบ่
โตใดค่ะครูบาเน้นนี่
เอาครูบาซื้อสอง
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
สามสี่ แล้วก็แปดศูนย์
สองสามสี่กับแปดศูนย์พี่น้องก้อนที่สิมาต้นกระบกนี่นะคะ
บ่ได้ซื้อหลายดิ
เอฟซี
เพราะว่าฝันแล้วนะฝันไล่ๆมาจากมือแล้วนี่เนาะได้ออกมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
ครับ
จ้า
มื้อนี้วันที่แปดแล้วเนาะ
จ้า
พระอาจารย์ว่าหลังหวยออกวันอาทิตย์เนาะ
ฝันมาอยู่ตลอดเฮ้ย
วันอาทิตย์
มาก็เลยพากันมาวันอาทิตย์
ครูบาสิได้มาแต่วันอาทิตย์เห็นไหม
หกเจ็ด
นี่ครูบาบอกเลยได้ออกปุ๊บก็เป็นอาทิตย์ต่อไปเลยได้มานะ
จ้ากันถือ
จ้า
วันอาทิตย์พ่อกันอยู่ที่เดิมนี่ละ
อีกก็สิไม่อยู่บ่ค่ะ งวดหน้ามาอีกอยู่บ่
สาธุ
มาคือเก่าแล้วเพิ่นให้ถือมาคือเก่าละ
เวลาเก่าอีกแล้ว หาห้องก็สิมาถ่ายก็แล้วห้องก็ได้
มาบ่มาวันเสาร์ก็มาวันอาทิตย์จังซี่บ่
บอกสิมาแต่วันอาทิตย์นะ
จ้า
จ้า
ครูบาสิบอก
แต่ว่าเวลาเนี่ยบ่ได้บอก
บอกบ่ถึกมันอยู่นำอารมณ์คนขับไหมคำเขายาก
เออ
ตั้งแต่กันยังมาแรง
ทีเนี่ย
คำ
แต่ว่าวันอาทิตย์เนาะจ้ะ
มาเอา
แม่นถ้าคนขับเขายากจังซี่เขาก็บังคับเขาบ่ได้แม่นบ่
มื้อเช้าเฮาเที่ยวหัวแรงแล้ว ทางเทื่อกัน มาหาเทื่อ
ให้ว่าตัวนี้ครูบาซื้อมาแล้วเพราะว่ามั่นใจมาแล้วนะ
เอาเบอร์โทรเจ้ามาก็ได้
มาห้องบอกเลยได้เลขสามตัวนั่น
นี่ มีใครเอาเบอร์โทรพ่อใหญ่เขียนเบอร์โทรพ่อใหญ่พ่อเนี่ย
มาห้องบอกเลยเด้
โอ้จ้า
สองสามสี่มาซั่นมาบอก
สาธุ
ว่าฝันแล้วฝันอีกครูบาก็จ้อมื้อเช้านี่ก่อนสิไปจัดก่อนนะว่า
สามสี่เลขเรียง
ครูบาก็ซื้อเลยแล้ว
ดุนๆออก
แปดศูนย์กับสองสามสี่แล้วเดี๋ยว
เพิ่นห้องบอกก่อนสิมาต้นกระบอก
บ่แล้วฝันมาจะเหิงเลยไล่มาไล่มาครูบา
ฝันเพิ่นฝันไล่งวดต้องงวด
บ่ซื้อแหม
มาเลยแสนเออบ้านละแสน
เมื่อวานนี่ว่าสิมาเนาะบ่ได้มา
ค่ะ
เกิดคนขับเปิดไข่บาทอยู่บ่อยู่กับไข่มาส่งครูบาได้บ่ไข่ ครูบาได้บอกโอ้เป็นจังไดเนาะ
คันห้าได้ไปอั่น หอดไปถึงเพิ่นเนาะห้าได้ไปทางพุ่น
บัดนี้ครูบาเลยฝันว่าก็เจ้ามาห้องบอก
ได้จะดอกงวดนี่แตกสามโตรถแม่
ผู้ชายน่ะบอกเลยมามาพร้อมกันน่ะผู้ชายว่า
จ้ะ สมพรปากนี่
แปดศูนย์ว่าซั่นที่ตั้งแต่แปดบาทพุ่นละไล่มาบ่เท่าไปก็ยังอยู่แปดศูนย์นั่นเก่าไหม
ก็เหรียญบาท
บัดนี้มีแม่ยิงมาบอกห้วยคือบ่เอาสองใส่ให้เพิ่นแม่สองแปดศูนย์ว่าซั่นว่า ห่วยมันคือหลายแท้เนาะมันสิออกสองแปดศูนย์ แปดศูนย์ล่างแปดศูนย์บนบ่ครูบาเว้านะ
ค่ะ
บัดนี้ครูบาลุก ตีสองตีสามคุมื้อเนาะ มอสิลุกบัดนี้แม่ยิงมาห้องบอกเลย ย่างมาเลย บ่ต้องย่านครูบาเออซั่นว่าคือจังครูบาย่างออกมาบิณฑบาตย่าง
ค่ะ
สิไปบิณฑบาต
โทรศัพท์กูได้จำบ่ได้ศูนย์
สองสามสี่ว่าซั่นว่าซื้อเลยว่าซั่นว่าครูบาก็ห้วย
สองสามสี่ซื้อเลย
หัวมาก็ผู้เจ้าก็นำแล้วนะครูบาก็ได้
เป็นแม่ยิ่งบ่ครูบา
สองสามสี่กับแปดศูนย์
แม่น
ครับ
พี่น้อง
ส่วนมากแม่ยิ่งจะมาบอกเนาะครูบาเนาะที่บอกแม่นๆเนาะ
แม่น เว้าง่าย ไปบอกแล้วนะก็เลยมาขอเพราะว่าครูบาเคยเว้าอยู่แล้วว่าถ้าถ้าคือ
ครับ
ครูบาก็สิมาเลี้ยงทุกวันอาทิตย์นั่นแหม
จ้ะ
วันอาทิตย์ของ
ของหลังหวยออก
แม่นหลังหวยออกเพราะว่าต้องมาเลี้ยงเพราะว่าเฮาก็ได้นะไว้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าสิขอแล้วสิไปเลยจังซี่แหม
จ้าแม่น
ต้องมีสัจจะเนาะจ้ะ
แม่น
อ่านคือได้ยินว่าครูบาบอกบุญธรรมว่าศูนย์เก่ามันเลขอีหยัง
อันนั้นเขามาบอกแต่ต่องวดนะ
เป็นผีผู้ชาย
ผู้ชายบอก
โอ
ครับ
้
ศูนย์เก้าก็ซื้อลงก็ได้ตัวศูนย์แปด แปดศูนย์ ศูนย์เก้าเนาะ
ต้องขึ้นต้องลงอยู่แล้วเนาะจ้ะ
แต่ว่าสำหรับครูบานี่เขาครูบาฝันตัวใดผู้ใดมาบอกดูๆคือตัวนั้นโลดนะ
บัดนี้ศูนย์เก่านี่คือเลขต้องงวด
แม่นฝันแต่เมื่อที่แรกคน
แต่ว่าเป็นผีผู้ชายบอก
ผู้ชาย
แต่ว่าดวง
ที่
เก้า
แล้วจะเป็น
ผู้ชายบอก
ศูนย์น่ะ
ดวงผู้หญิงผีผู้หญิงบอกจ้ะ
ค่ะ ศูนย์เก่าเพิ่นว่าศูนย์เก่า
อืมบัดผู้หญิงมาบอกนี่มันเป็น
อยู่นี่มีแต่มันเป็นแม่ยิงหลายตัวเสน่ห์สุดเลยครูบามานอนเมื่อหรือว่างพระอยู่หันครูบาก็มานอนมานอน
อืม
จ้ะ
ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะศูนย์แปดศูนย์เก้า
คอเด้ ถึกดีดีเด้
อืม
เนาะแม่เนาะนะคะศูนย์แปดศูนย์เก้าพี่น้อง
แต่ว่าเลขสามตัวนี่ครูบาจัดตามเราบอกเลยดิ สองสามสี่ครูบาก็คนครูบาซื้อเลขเขาหัวควันเขาว่าครูบาคือบ่ซื้อสองตัวมันออกออกได้ง่ายได้สองสามสี่ก็ย่าเนี่ยครูบาฝันจังซี่เจ้าบ่อยากซื้อกูไม่ต้องซื้อเลยครูบาว่าเขาไปซื้อนำเขาเลยเขาก็ได้ฝันนั่นไหนซื้อนั่นนั่นนะ คือเมื่อกี้นี่ครูบาบอกว่ามันได้มาสี่สองศูนย์ ครูบาคือบ่ตัดซื้อนี่เอ้าเพิ่นบอกสิก็ซื้อมันจังสี่ตัวครูบาก็เว้า ก็ผู้เฒ่าส่วนมากก็ถือบ่บ่ถือถือบ่ถือจังซั่นน่ะ
จ้ะ แต่มานํกันหลายๆบางหันกับเพิ่นลืมกับบักหลายจังเด้จ้ะ
เมื่อกี้ครูบามาถึงหัวปีพอได้
จ้ะ
เลขออกได้สามมื้อเนาะครูบามาเนาะ
หัวปีอยู่จ้ะแม่นอยู่จ้ะ
เพราะว่ามันถือโต๊ดเด้ อันอันนั้นคือกันครูบามาขอเพิ่นให้ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ศูนย์สี่เก้ามาขอน่ะ หมดครับเมื่อไปบอกผู้ขับรถว่า ศูนย์เอ้เก้าศูนย์สี่ว่าซั่นว่าบัดนี้ ครูบาบัดฝันในกลางคืนที่เมื่อน่ะ ผู้ขับรถบัดฝันว่าเก้าศูนย์สี่บัดนี้ ครูโตครูบาบัดฝัน แปดเจ็ดเพิ่นไปบอกห้วย บ้าเก้าศูนย์สี่ มันจะเป็นเลขสามตัวแล้วครูบาว่าแปดเจ็ดต้องเป็นเลขล่างครูบาว่าสิมันเพิ่นออกดูดูเนาะแปดเจ็ดเนาะ
จ้าออกดูอีหลีจ้ากับเก้าเจ็ดแปดเจ็ดกับเก้าเจ็ด
ครูบาก็เลยไปซื้อไว้ บัดนี้ใกล้มื้อที่ออกยังสองมื้อไปบอกไปหาครูบามาพี่ละนี่ มานี่แหละจื้อได้หมดมานำทางใหญ่ทางใหญ่ พูดผู้ชายสองคนย่างขึ้นมานำทางสุเจ้าขึ้นมานี่แหละ
จ้า
เอาปิ้งหนูมาให้ครูบาปิ้งหนึ่งมาเงาไม่นี่ละนี่เพิ่นระว่างสิเพิ่นนั่งว่า โอ้นางตะเคียนนี่ครูบาเพิ่นเคยบอกเลขสามตัวถือมาแล้วเด้เพิ่นว่า งวดงวดที่มันออกสามศูนย์เก้า งวดที่เพิ่นบอกตัวใดครูบาบอก เพิ่นให้มาบอกครูบาตัวนี้เด้เพิ่นว่า ศูนย์เก้าสามเพิ่นว่าครูบาก็น้ำศูนย์เก้าสามบ่มีตัดซื้ออีก
ออกเลขโตด
บ่มันยังถือตัวดียังถือตัวคำมันโอ้ยบ่แม่นครูบา เพิ่นให้ไปซ่องอยู่นี่ล่ะนี่งวดโอ้ตัวเพิ่นว่าไปง่อยซ่องไปครูบาก็ไปซ่องซ่องก็ไปมีแต่บ้านคนแหมซ่องก็ไป
เป็นหมู่บ้านเนี่ยบอกครับนะ
แม่นี่ซ่องก็ไปนี่ในในผานี่นี่นี่เพิ่นว่าไปง่อยเบิ่งดูเพิ่นว่าง่อยซ่องก็ไปมีแต่บ้านคนซ่องก็ไปอันนี้เป็นกำแพงแม่
ครับ
แม่น
อืมนี่ครับนี่พาตรงนี้นะครับ
อุ้ย
เป็นหมู่บ้านนะครับ
ครูบาก็เลย นี่งวดที่สามนี่มานี่ปีนี่นี่นี่ แต่ปีกายนี่ครูบาก็มาดิ มาเป็นมาขอเพิ่นให้สองหนึ่งสองหกเลขออก เพิ่นให้หนึ่งสองหก บัดนี้หมอหนึ่งเพิ่นบ่เต็มขับรถมาครูบามันมันคนอยากเกินจังเลยมันไปยืนอยู่พุ่นมันว่าโอ้มีคนมียิงย่างมาหามันว่า เพิ่นมาบอกหนึ่งสามหกว่าซั่นว่าแต่ขึ้นอยู่นี่เพิ่นโซหนึ่งสองหกเนี่ย ครูบาก็ว่าบ่บ่เอาความมึงแล้วบอกกูมาขอกระดอกว่าว่าครูบาก็นั่งหนึ่งสอง
ออกแก้งละครูบา
บัดนี้ตาทูนนี่ตาทูนบ้านแก้งน่ะที่มานำมัน
ครับ ครับ
ค่ะ
งวดนี้มื้อนี้โทรไปว่า มาตะกี้เพชรอยากนอนว่าซั่นว่าบ่ไปนำเด้อว่าซั่น ค่ำๆสิ เพิ่นไปว่าโอ้ยให้ออกตัวนี้เนี่ยแม่ว่าซั่นสิซื้อหัวหมูมาถวายเพิ่นว่าอยากได้หยังมันออกอะไรบาทนี่เพิ่นซื้อยี่สิบบาทค่าหัวหมูก็บ่ได้
พิษสัจจะเลยบอกครับ
เรา เราให้ใกล้ตัว ถึงยี่สิบบาท หัวหมูก็หมดแล้ว
ลายคิมสัน
มา บ่มีหยัง มาให้เราไหมเว้าชื่อ มีเหล้าขวดเอ็มร้อยขวดเดียว แต่หันเราก็ยังใจดีเราก็ยังให้สองหนึ่งหนึ่งมันออกหนึ่งสองล่างไหม งวดที่สอง
ใจดี
บัดนี้ครูบาก็เลยโอ้ ผู้ใดบาบนก็คือบ่มาตามบ่ตามเป้าแท้ครูบาก็เลยบ่กล้าแหม
โอ้
บ่แบบว่ามันเสียสัจจะไหม
จ้า บอก
นี่ครูบาก็บ่ได้บาปานนั้นล่ะแหม
บ่ได้บ่ได้เว้าคือกันล่ะจ้าแต่ว่ากันนี่
อันนี้ก็บอกว่าของข้าวหวานมาให้ซื้อๆนี่
เออ
บ่ได้เว้าเพิ่นคือกันล่ะจ้าบ่ได้บ้าคือกันล่ะ
แต่ว่าเพิ่นไปบอกครูบาก่อนแล้วนะ นี่ฝันมาติดติดกันถึงถึงจะเลขออกไล่ไล่ว่ากันครูบาบ่ทันซื้อบ่ทันซื้อเพราะหยัง
เก่าอยู่แล้ว
หาคนซื้อเลขให้บ่ได้แหมครูบาไปบิณฑบาตพระเจ้าก็ไปให้ไปนาเนาะยามนี้เนาะ ตู้ก็เฮาก็ว่านเขาแล้วนี่แหม พระเจ้าไป ครูบาก็เลย
ว่าเดี๋ยวก่อน
พอดีมื้อนี้ผัด
เห็นคนนี้เห็นโชคแล้วครับมาให้
พ่อคู่คนบัดนี้ทมสิซื้อเลขให้
พ่อทุกคนเลยเหรอค่ะ
แม่นใส่บาตรคู่คนแต่เก้าก็เจ้าสิออกไปนานะไปครัวนำยายสอนกับพ่อบัดนี้แต่เก้าเห็นแต่ปิดเฮือนอยู่
โอ้ผู้ถือนั่นก็เพิ่น แสดงเพิ่นถือเหมือนเพิ่นแสดงเพิ่นถือน้ำเนาะ
เมื่อนี้ครูบาพ่อครูบาก็เลยซื้อเลยครูบาก็เลย
ผู้ใดตัด ผู้ใดจัดซื้อเขาก็ซื้อเขาก็ถือกันเด้
บอกบอกเพิ่นคักแน่ตัวใดค่ะครูบา
เออ
ฮะ
บอกเพิ่นคักแน่ตัวใดมื้อนี้
โอ้ย ครูบาก็ซื้อแปดศูนย์ครับ
สีนี่
เออเบอร์เดียวเนี่ยแต่ว่ามันยันมันบ่
เราถือเลขนำเราก็ยังว่า
สองสามสี่แล้วมันน้ำลายได้
แม่นตัวเนาะ
สองแปดศูนย์
ให้ให้จัดไปเท่าใดค่ะตัวนี้
กับสามสี่
ฮะ
ให้จัดไปเท่าใด
อะไรก็
ให้จัดไปเท่าใด
โอ้ยก็แล้วแต่สิซื้อแล้ว
บ้านโดนข้อครับ
ครูบาคือว่าพันคุณพันเนาะ
โอ้ยครูบามันซื้อหลายอยู่แล้วครูบา
ก็ได้เขียนเบอร์ชื่อไว้วะ
พันคุณพันครูบาว่า
บ่ได้บังคับให้การซื้อเนาะ
เบิ่งหมอนี่เขียนไหนก็ได้เขียนเบอร์
จ้า
อันที่ว่าผีไม่ยิ่งมาบอกเมื่อคืนบอกครูบาที่ว่าสองสามสี่ไหมครับ
บอกมาหลายมือแล้วของผู้
เก้า
อ๋อบอกมาหลาย
ขาครับ
โอ้ครูบาบ่ได้บอกเฮาเสากระลุดปากมื้อนี้ได้
มือแล้ว
ถ้าบ่ได้มาเลี้ยงครูบาสิบ่บอก
พี่น้องสองสามสี่
ตีอันโต
คนเด้
ครับ
เพราะว่าอยู่นี่ไปบอกไหม
จ้า
ค่ะ
แต่เมื่อนี้ครูบาเป็นหยังคือพ่อคนที่ซื้อเลขให้ครูบาจังได้สอนจังตู้มื้อนี้
เก้า ง่ายขวด
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ได้จังพ่อครูบาสิมาเลี้ยงนะตั้งใจมา
ค่ะ
เทื่อบ่พอ
อยู่แล้ว
ยายสอนกับปิดประตูเฮือนไว้
แต่เก้านี่โอ้ยไปบ่ได้ ครูบาก็เลยซื้อมื้อเช้า
บ่ใส่หอดบ้าน
สอนพี่น้อง
ปิดประตู
มื้อเช้านี่ได้ครูบาซื้อบ่แม่นเว้าเด้
จ้า
ครูบาก็ซื้อ
จ้า
สองสามสี่เลขสามตัวแล้วก็แปดศูนย์เท่านั้นถามซุเพิ่นแม่ อันนี้เด้
โดนข้อ
ขาออกสามสี่ หรือว่าผิดไปแต้มหนึงก็ สมมติว่าหนึ่งสามสี่อย่างที่ก็ บ่ได้หยังแล้ว บ่ต่อไปถ้าออกกลับก็บ่ได้อีกได้แปดศูนย์ <laughs> ครูบาน่ะบ่ได้ซื้อกลับ
สื่อ
เอา
เลย
ตรงๆเลย
ตรงๆบอกครูบา
น้อยบอกใดครูบาซื้อแนวนั้น
ไม่ได้ตรงเลยว่าไม่ว่าไหน
เอา
ครับ
ตรง
ตรงๆเลยบอกครูบา
แม่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นไปบอกบ่ได้ว่าดูถูกว่าอื่นดอก
เจ้าก็กลับเอาแต่ว่าเพิ่นให้ตรง
บ่ต่อไป เพิ่นนำไปบอกอยู่นี่ล่ะ
มันสิบ่คือสี่สองศูนย์บอกกันเอาสามตัว
เพิ่นให้ตรงก็เพิ่นถือไร
แล้วเตสิตัดบ่ตัดเพิ่นบอกจังไดครูบาก็บอกไปนั่นเนาะ
แล้วแต่เนาะสิตัดบ่ตัดก็ขึ้นกับเฮานี่ล่ะ
แต่มานี่ก็เห็นแปดศูนย์นี่
แต่เราก็ตามใจ
จ้า
กับสามสี่
ผู้ซื้อเนาะบ่ได้ตาม
แปดศูนย์กับสองสามสี่เอาตรงๆโลดครูบาว่า
นี่ก็ ยังขึ้นแปดศูนย์อยู่คือเก่าบ่บ่ติงเด้
เอาเท่าไหร่เอาพันคูณพันบอกครูบา
ก็เรียกเจ้แล้วนั่นหาผู้บ่
มีเท่าไหร่เมาหมดบ่
หาผู้บ่มีบัดสิว่าโอ้ขายให้ขายนาบ่เอาเด้อ
แม่นอีหลีล่ะค่ะแม่นแม่นจ้ะ
ขออนุญาตเด้อบัดนี้เทียนดับแล้วนะครับ
สู้เนาะ
ขอเบิ่งตัวเลขไงเด้อ
ก็สิว่าซื้อได้หลายโลดบัดมันบ่บ่บ่
อ่ะผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับครูบาเป็นเห็นอยู่บริเวณนี้นะครับ
โอ้ยเขาเจ้า
แต่บุญไผบุญ
แม่น
ขขยับไปยังหาครูบาทีละ
เขาเจ้าหมุนอยู่กรุงเทพได้สิเจ้า
เจ้าไปอยู่ทางคุณ
จ้า
ไปอยู่ทางครูบา
แล้วแต่บุญเฮาล่ะ
ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
ครูบาเพิ่นก็บ่บังคับเฮาสิซื้อซ้ำใดก็แล้วแต่
ครูบา
อ้ายมาไปอีก
เฮา
งวดเมื่อกี้เขียนกันนะครูบาบ่ได้นะ
มาไปอีกเออนั่นละ
มาขอเลขไว้แม้แต่งวด ค่าน้ำมันก็บ่มีบาทครูบาเว้าไปอยู่บ่เนาะบาทนี่ว่า
ครูบาบ่เบาบ่ได้ยิน
จักมื้อใดเด้อว่าหาเงินได้ก่อนครูบาว่าจังซี่ล่ะ
เอาพี่น้องส่องไปน้ำกันนะคะ
ว่าผมก็ได้
เมื่อกี้ครูบาเพิ่นกะย้ำนะคะ
ถ้าหวาผมก็เลย
เอฟ ซี เจตังแต่ว่าเจตัง ทายให้ เอฟซี
ผมใส่ซองอาจารย์พอบริค่าน้ำมัน
ได้เบิ่งตัวเลขหมองนี้เนาะ ถ้าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ครูบาบ่ได้หยังเลยว่าซั่น ว่าเมื่อกี้น่ะ
ไปหอตัวท่านไปฟังตัว
อ่ะ
มีแต่ครูบาล่ะเพิ่นเห็นเพิ่นเปิดตาเพิ่น
ต้องอยู่ในรถ
ผมว่าให้ขึ้นใจเพิ่งรถนะ
เห็นดีจังวะ เฮา
แต่ครูบาเพิ่นบอก
อย่าลืมเด้ครูบาบอก
เฮาเห็นบ่คือเพิ่นเด้
ครับผม
บ่เบิ่ง
จังซี่ว่า
เป็นยังไง
เองเด้
บ่ต้องซื้อหลายซื้อ
หมู่เจ้า
สองแปดศูนย์กับสาม
แปดศูนย์ครับสอง
มาบ่
สี่เนาะครับเนาะ
สามสี่
จ้า
จบ
ครับ
จ้า
เลย
บ่เบิ่งบ่
ครับ
บ่ค่ะ
เอาให้
มากเลย
เอาตาม
เบิ่งก็บ่เห็น
ตัดเอาตัดเอา
แต่ว่า
คือเพิ่น
ไปเบิ่งในกล้องเด้อท่านเด้อ
งวดหน้า อย่าลืมเด้อซื้อ
จ้า
เพราะว่าเจตังไทยในหันแล้วพวกเจ้าไปเบิ่งในกล่องก็ได้
พวงมาลัยมานำเด้อบ่ได้ผ่านอำเภอใหญ่ๆ ครูบาบ่ได้ผ่านอำเภอเด้ครูบามาผ่านแต่หมู่บ้านเด้
เพราะว่าไปส่องเบิ่งในกล่องเอา ไปเบิ่งในไอ้ YouTube อีหยัง
บ่ได้เข้าอำเภอ
เจ๊ตังเนาะ
เอา
เออสิสร้างเขา
พวงเอาพวง
เจตัง
สิสร้าง
ไงบ่ครับมันพวงหน่อยยังไงครับ
คนภูไทยจ้า
พวกไงก็ได้
ตังคนผู้ไทย
ยังไง
พวงแบบเฮาห้อยหน้ารถหน้าเรือ
ครูบาสั่งว่าจังไดเนี่ยก็
พวงแบบนี้
พ่วงแบบมันเป็นพลาสติกบ่
ครับ
บ่เฮาห้อย
ครูบาสั่ง
บ่เอาไม่สดเอื้อ
หน้ารถหน้าเรือนี่
ครูบาครูบาสั่งว่าจะได้ว่าหันให้
สดไม่สด
ถ้าถ้าสิเอาผ้าเจ็ดสองเจ็ดสีบัดย่าน
ซื้อตัวใด
สามสี
เจ้าตื่น
่สองแปด
แม่ ว่า
คนมาเห็นเขาเจ้าก็สิว่าเนาะ
ศูนย์
เพิ่นบอกว่าให้เอา
แม่นเขาตื่น
ใช่
สองแปด
ตัวนี้
ไปใช่มาหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ
ศูนย์กับ สามสี่ที่แรกเพิ่นว่า
นี่
สองแปด
เห็นก็
บัดรุ่น
ศูนย์
ออกมา
เพิ่นก็ว่า
กับสามสี่
ที่ตามครูบา
สองสาม
แต่ว่า
ว่าเราได้จะเบิ่ง
สี่
ตัวอย่างนั่นแปดศูนย์
ได้รูป
ครับผม
ตัวเราเห็นตัวแดงเลย
แต่ว่าบ่รู้ว่ามันจะตรงบ่ตรงเท่านั้นล่ะ
แปดศูนย์ตัวเพิ่นเห็นเพิ่นว่า
อาจารย์บอกว่า
ออกมาก็เปลี่ยน
แปดศูนย์นั่นนิ่งบ่ทันไปใส่อยู่เพิ่นว่า
เห็นเขาเบิ่งเบิ่งในตาว่าจะมึงเป็นรูปเพื่อว่า
ค่ะเพิ่นก็บอกคักบอกแน่อยู่
จ้า
มัน
ได้
บอกคัก
หลุดเลย
เงินนี้เนาะ
บอกแน่จ้าสาธุ
มีเพื่อนนะ
เบิ่งได้นี่เบิ่งพากันเบิ่งรถผู้ใดเห็นตัว
จ้า
มาแม่มาเบิงมันไอ้ทูบมันดับแล้วไหม
ใดก็เบิ่งแต่ครูบานั่น เห็น
เสื้อคู่บาล่ะล่ะ
แล้วครูบานั่น
แน่
เสื้อคู่บานี่ล่ะ
อย่าลูบเด้อ
หักสิเบิ่งอยู่หักเสื้อเพิ่นแล้ว
หมายความว่ามีความมั่นใจ
อยู่ซื้อได้
เห็นบอกผู้
นี่คือ
บ่เห็นเข้า
ลูก
สูงเนาะ
อย่าลืมนะอีก
กินหมอเจ้า
จ้าสาธุ
วันนี้วันที่แปดอีกอีกแปดมื้อแม่นบ่ออก
ครับผม
จ้า
แต่ก่อนชุดก่อนน่ะครูบามาเลขออกได้สองมื้อมื้อที่สามครูบาก็มา
อีกอาทิตย์หนึ่งครับ
จ้า
มันก็เหิงเนาะเพื่อเลขที่ออกสามสิบ
โอ้ผู้เห็นละ ว่า
ค่ะ
เอ็ดพุ่นเนาะ
เราสิบ่มาพุ่น
ครับ ถึงว่าบุญวาสนานี่อยู่เขาบอก
วันอาทิตย์สมมติว่าเลขออกแต่มื้อนี้
ถึงมากก็หาเฮ็ดได้ก็ได้เหมือนเนาะ
หาเห็ดได้เห็ด
อาทิตย์วันอาทิตย์มาโลดถ้าครูบาน่ะ
แม่นครับ ครับ แต่ที่มาแต่เช้าก็รอคือเก่าครับ
ออกสึกแน่นอน
ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเอานะครับ
แต่ว่าอย่าลืมตัดซื้อเลยสามตัว
ที่แรก ที่แรกเพิ่นมา สิมาเที่ยงเพิ่นว่าเพื่ออาจารย์เพิ่นสิมาส่งเวลาเก่าเพิ่นว่าประมาณบ่ายมั้งผม
บ่พากันส่องอีหลีบ่
คือมื้อนี้หอยแม่นมาส่งเที่ยงบ่พออาจารย์เพิ่น
สิส่องอยู่จ้ะ
มามามาส่อง
ก่อน
ผู้เดียวผมเลยมาก่อน
บ่แม่นครูบาเว้าเด้อ
ฮะจำได้ยี่บอกว่าครู่บาบอกตัวใดได้แม่ ครูบาบอกตัวใดเนี่ย
เอาย้ำชัดๆกันดู
จำแม่นบ่ปานยังบ่
หันมาได้แม่ก็ได้
เอาให้แม่หันมา
มาแม่
แม่หันมาญาติจักหน่อยอยู่
ซุ้มเก้าเจ็ดออก
เท่าใด
ในกล่องก็ตื่นอยู่ดิ
เอาบ่ตื่นแล้วเนาะ เอฟ ซีเพิ่นก็อยากได้โชคนำเฮา
ซุ้มใหม่พุ่นแล้วมาก่อนน่ะ
ป๋า
เนาะ
เออแล้วแต่
เพิ่นบอกสองแปดศูนย์ค่ะ
เอาแต่เหล้าเราบ่ได้กินดอก
สองแปดศูนย์
เออแล้วแต่อันนี่
เว้าดังๆมีจัก
กับ
ไผ
ตัว
สาม
ลาไป
ไผ
สี่ค่ะ
ก่อน
มัน
ตัวใดก็
ครับ
ไปแบ่งกันกิน
เว้าใหม่
อันนี้ก็อยากคือ
สองสาม
ก็ดูแม่
กัน
สี่กับแปดศูนย์จ้ะ
สองสามสี่กับแปดศูนย์
ค่ะ
เพิ่นสั่งว่าจังไดเนี่ย